โอ้โอ้โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะ
อิงกดอันที่สองอ่ะ แล้วก็ใส่โค้ดขวาบนอ่ะ เอาโค้ดที่ไอโอมใส่ส่งแบบ
เฮ้ย
ไม่ตาย
อยู่ทำตัวโง่ๆสักทีอยู่ทำตัวโง่ๆไม่เอา
ตามเป้า attack
โอ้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 ยอย่า
โจมตีโจมตี
ที่มีอยู่ทาง
มีสไลด์ตาม
ที่สอง
กูสไลด์หนอนหลบ
อุ้ยอุ้ยหลบหลบตามตามได้ทุบแม่งเลยทุบตูด หนีเดี๋ยวหันหลังมาดิ หยุด เตะที่อะไร
ได้ไหม
นี่อะไรนี่อะไร
โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ย โอ้ วันนี้ขอแบบโหดๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกม Squid Game อ่ะนั่นน้องๆไม่เอานี่แหละ
ปิดเพลงก่อนนะพี่
ไปไปไป
เอ้ย
ไม่เพลงในดิส
ไปกัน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 
กดแล้วกด
พี่ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วพี่ปิดมาส่วนตัวไงโอ้
อ๋อกดแท็บเช็คได้
ใช่ใช่ ใครยังที่ไม่กดอ่ะกดหน่อยสองคน
เออ
ไอ้ตบกูออกมา
กดพี่กด E พี่เกมกด E E กด
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องกดซ้ำอีกที่นี่
เออกดยังไง
เออเออลุม
โอเคโอเคโอ้ยกูเอานะไอ้แก่เอา
ไอ้ที่นี่ปากมาก
ไม่เหมือนกอลัมมากเลยเว้ยไอตอนนั่งเอาเนี่ยนั่งอะกอลัมอะ
วันดีก็ล่
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
ของข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพกาวสองอะนะ
โยมคุ้นๆว่ะ
อืม
ด่านนี้เล่นไงอ่ะ
เราน่าจะต้อง
มันจะมีคนหนึ่งมีไม้
มันน่าจะมีคนหนึ่งที่มันต้องมีอาวุธแล้วก็ไล่ตีอะพี่ถ้าใครมีอาวุธคนนั้นก็ตายมา อุ้ย หนีหนีหนี
ใครเป็นวะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ แต่พี่
เออเออเออ
โอ้ยโจ
โอ้ยโอ้ย
ตาย
เล่นยากจังวะไอ้เชี่ย
อะไรวะเอาคุยว่าจะทำอะไรเลย
โอ้โอ้โอ้
โคตรเร็วเลย
โอ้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  small color
นี่คืออะไร
พี่เจเราตายคู่เลยพี่
เออแย่
อันนี้มันคืออะไร
ตายคู่เลยอ่ะ
โอ้
พี่มีระเบิดใครมีระเบิดอ่ะ
อุ้ยขึ้นดิขึ้นดิลูกขึ้น อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิมาดิ ฮึบ
พี่โอมวิ่งตาม
เจียงกบเจียงกบ
พี่โอมจู๊ว่าพี่โอมจู๊ว่าเขาเท่พี่
หมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาแล้วนะ5 7
เจียงกบ
5 4
กบเจียงกบเจียง
ไปไหน
ใครอ่ะมันหาใคร ข้างบน
อยู่ได้อยู่
เจียงกบกบเจียงไง
หาใครข้างบนไอ้โง่
อ้าว
อ้าว
เศษเนื้อเลย เอาไอ้เชี่ย
เอ้าโยม
ไอ้ยอมมึงอย่ามายุ่งกู
เอาบึ้มนะ บึ้มนะบาย
เดี๋ยว
เฮ้ยกูแปะกูแปะ
โอ้โอ้โอ้นาย
เฮ้ย
กูแปะ
นายเอา
เฮ้ย
ไอ้โยอ่ะ
เกม บุ้ม
ถ้ามีอะไรโคตรเหี้ยเลยพี่โอม
ฮึบ
เนาะ บุ้มเนาะบุ้มเนาะ
เฮ้ยกบเจียงเจียงกบ
โอ้โอ้โอ้
กบเจียง
หลุมแล้วหลุมหลุม
เจียงกบ
ล้ม
อ้าวกูกำลังจะตายกูกำลังจะตายกูกำลังจะ
7
โอ้
ตายกูกำลังจะตาย
โอ้
4
ยังกระจอกเนี่ย
3 2
สอง
7 10
กบเจียง
10แล้ว 10แล้ว 10วิ10วิ10 วิ10วิ
9 8 6
เฮ้ยยึดลง
5
กบเจียง
4
โอ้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 
ระเบิด
โอ้ชนะแล้วเหรอ
เกม
ไม่จะเท่าไหร่เลยนี่หว่า
พี่โอมชนะว่ะ
เออ
หน้าตาโค
หน้าโคตร
หน้ามันโคตรโง่
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งตาถลนนี่
โคตรเหี้ยเลย
จักกิ้งปาจิงโกะได้เงิน5 ล้านบาท
ไอ้จะปิงบังกิโกะ
เรา
ด้านเดิมด้านเดิม
น่า เราน่าตั้งกฎเอ้ยอะไรอะ
อะไรสีทอง
อะไรอ่ะ
อาโล
อะไรอ่ะ
อาโล
พี่เกมสวัสดีพี่
นี
อาโล
่
สวัสดี
เอ้าเอ้ยแสดงว่าน้ำมันจะขึ้นไหมทุกคน
เฮ้ย มีไม้
มาดิ
ลิน
<laughs> เรียกทำไม
พันธมิตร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 ไอ้เหี้ยโอมก่อน
เฮ้ยไกลไกลแล้วฝั่งเดียวกันอุ้ยอุ้ย
เอาพี่เอาเราฝั่งเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่อ๋อแสดงว่าเราต้องขึ้นมาข้างบนให้ได้ก่อนด้วยเฮ้ยเราฝั่งเดียวกันเฮ้ย
ไอ้ลินเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
เอาพี่เอาขอโทษพี่เอาเข้ามา พี่เอาพวกเราต้องเก่งที่สุดพี่
ใช่ปะวะไม่รู้
ชนะละชนะละจริงๆนะชนะแล้วนะจริงๆนะไกด์
เดี๋ยวพี่เว้ย
แล้วติดกูได้ไงเก่ง
<laughs> อุ้ย
ตีอุ้ย
กูอยู่ เข้ามาไหมโง่
อ้าวเหี้ยตัวตีเลย
ไอ้อ้า
อุ้ยกูโดนตีกูโดนตีกูจะตาย
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าตีผมอย่าตีผม
อะไรแล้วกูกด
อย่าตีผมไอ้ไกด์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 แล้วฝั่งเดียวกันไกด์หลังหลังหลัง
เอาชิบหาย
นี่นี่ตี
อ๋อมันไม่ได้อยู่
อุ้ย
อะไรโง่
ฝั่งเดียวกันคือมันต้องให้ใครอยู่ในวงได้นานที่สุด
นี่ไง โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกู
ยอมเร็วพี่
ไอ้เชี่ยกูที่โหลแล้วมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งขอเข้าวงก่อน
ยอม
กูจุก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  กูจุกมั่วจุกยับจุกยับ
ยับจุก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใครตีกูอีกแล้ว
กู
ใครแม่งตีกูอีกแล้ว
กูจะตาย
พี่โอม
กูจะตาย โอ้ย
โอ้
อุ้ย
ใครโดนแพ้
กูรอดเฉย
พี่เกม
เอ้ากูรอดเฉย
เอาตายซะ
เกมนิ่งไปแล้ว
รอดเฉย เฮ้ย
ไอ้กูตาย
กูรอดเฉยเลย
โอ้เหลือแค่3 คนแล้วสินะ
อะไรอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
เกมอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันลืมอ่าน
พี่โอมเอาพี่เจดีกว่าสวัสดีพี่ สวัสดีพี่
โอ้โอ้โอ้ต้องทำอะไรอ่ะ
อะไรดิ
ราชาเหรอ
เอ้า อ๋อ อ๋อคือต้องขโมยจากราชานี่ไงก็แค่นี้
อ๋อ
อ๋อ ลิ้นร่วมมือกัน ขโมยหมวก
เฮ้ย
ยี่นี่เป็นดังกู เจียงกบกูเจียงกบ
Fortnite เลย
เอ้ย5 4 3 2
ใครตายใครตาย
เล่นเป็น Fortnite เลยสัตว์
อ้าวกูตัวระเบิดตาย
เล่นเป็น Fortnite เลย
แตก
เอาชนะ
กูเกลียดฉากนี้ว่ะ
เหี้ยตาหล่น
โดนตา Fortnite
โอ้โห
มีคนหลุด
ที่ติดตลอดเลย
เอากู
มีคนหลุดไหม
ออกไปตั้งนานเรียกกูก็กด
เอ้าใครรู้ได้
ไปอยู่ตั้งนาน
อุ้ย
ไม่มีใครบอกกูเลย
อุ้ย แย่ละด่านนี้
ด่าน
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีพี่
แย่หวัดดี
เจ
คืออะไรอ่ะ
พี่เจข้างหลัง
อยู่ตรงนี้
อยู่นี่ คืออะไรน้ำแข็งจะแตกเหรอนี่
เอ้า เอ้า
เล่นยังไงวะไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นโอ้ยเหี้ยบึ้มบึ้มบึ้ม
โอ้ยตกน้ำตาย
เฮ้ย
ตายไม่ ไม่มีใครรอด
อะไรดูไม่เป็นอ่ะ
กูตาย
เออเหี้ยเล่นเหี้ยเล่นไง
ไอ้เหี้ยมาถึงพวกกูตายปั๊บเลย
รอด ตายกันหมดเลยเหี้ยไม่มีใครรอด
โอ้โอ้มีคนมาแล้วไงคุณกลับมาแล้ว
ถือว่าเสมอ
พี่เกมกดเล่นกดอะไรพี่รู้ไหม กด
กดคลิกซ้ายไง
อะไรกดคลิกซ้ายอย่างนี้ไง
กดตีกดตีตีอย่างเงี้ย
กดคลิกตีไงอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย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 
เฮ้ยโกโกวาโกเวีย
เพื่อนเห็นใจนะ
เวีย
โอ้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 หวัดดี อยู่ตรงนี้
โกโกวาโก
คือเพื่อนเหมือนแกดัง
เวียเวีย เอาไปปั่น
มาแล้ว
โกโกเบบ้า
ตัวแตก
เอา
ไอ้เหี้ยหันไปไหนก็ไม่ได้เลยเหี้ยกู
เอา
หันเลย
ตายเลยเย้ย
หันไปดีน้อง
เอา เอามันหันหน้าไม่ได้เหรอหยุดต้อง
ไม่ได้พี่หันปุ๊บตายเลยอะผมอะ
หยุด เอาหยุด
อ๋อ
ตายมีคนตาย
ผมชนะแล้วผมชนะแล้ว
มันไม่ผมทดสอบเฉยทดสอบ
เนี่ยแล้วมึงดูหน้าเด็กดิเหี้ยหน้าเด็กโง่ยิ่งหาย
อ้าว รอที่อะ
ตายตายไหมมันไม่ตายวะ
มันไม่มีนับนี่หว่า
นะ
หน้าตาอย่างเหี้ย
โอ้หน้าโคตรเหี้ย
เฮ้ยทำไม
หน้าโคตรเหี้ยเลย
หน้ามึงคุ้นจังวะ
เหมือน หน้าปกติเลยสัส
หุ้ย
เอา
เดี๋ยวกดสีดิเดี๋ยวกดสี
ตี
เออกดซีดิกดซีดิ กดซีอีกกดซีอีกกด
หน้า
หน้าโคตร
ซีอีกรอบ
เหี้ยเลย
เหี้ยเลย
อ๋อชนะเหรอ
เออชนะแล้ว
แย่ละ
เฮ้ย โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งได้อีกแล้ว
จักกิ้งปลาจิงโกะ ฟอร์ดไนท์โอ้โห
จ้าฟอร์ดไนท์
ไอ้ถามเมื่อกี้
ถือว่าเมื่อกี้ทดสอบ
อ๋อเดินเลยเดิน
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นไวตายไว
ไม่น่าหันหน้าเลยที่หันหน้าที่ตายเลย
เอาเด็กผีอีกแล้ว
ไกด์ดูนะพี่จะแสดงความสามารถเว้ย
หวัดดี
อ๋อ
อยู่นี่
อาโลอาโล
ขอให้แม่งตายยกฝูงพี่
ใจเป็นไร ขอมึง
อยู่ตรงนี้
มีกันหนันมาดิ
โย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 
อยู่ที่นี่
เดินเดินไอ้ลินเดินไอ้ลินเดินไอ้ลินเดิน
อะไรพี่
ลินไอ้ลินเดิน เดินสิ
อยู่ตรงนี้
โอ้ ชิต
อยู่ที่นี่
โอ้เย็น
นี่แหละสัตว์เดี๋ยวแรงดักตี พี่เจพี่เข้ามาเลยพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โอม
Hello, motherfucker.
ตัวแตก
เอาเหี้ยมีคนแตกไอ้เหี้ยลินตายก็โง่
นะแล้วยัง
เอาจะเอาไหมจะเอาไหมอ่ะมาดิ
ไอ้ลินเป็นไรเมื่อกี้เนี่ยไอ้ลินเป็นไร
ไอ้น้อง
อยากเล่นอยากเล่นอยากตบ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะ
เจียงข้าวมันไก่ไง
ใครเป็นเหรอใครเป็น จะได้เป็น โอ้
ไม้เหรอ
โอ้ย
โอ้เชี่ย
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเจียงข้าวมันไก่เจียงข้าวมันไก่
ไก่เหี้ยเลย
อุ้ย
นั่นไงจริงก็มันไก่ไปแล้วมึง
ฮึบ ยอด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ยอดนักเจียงยอดนักเจียงน้อง
ยอดนัก
อุ้ยอุ้ยฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อุ้ย
โอ้มึงไม่รอให้เวลาหมดแล้วค่อยอันนี้ ไปตีพี่เจเลย
คนดีไงคนดี
เจียงข้าวมันไก่อุ้ย
ไม่เอาพี่สี่
พี่เจไม่เหลือนะพี่พี่ไม่ชนะพี่
อุ้ยเจียงโอ้ย
ขึ้นอะไรอะไรขึ้นเหรอ อะไรอ่ะ อู้โซโลจะนาล้านอ่ะว้าวว้าว
เฮ้ยกินเดียวอีก
สวนสวน
อยู่ตรงนี้